ทุกคนชอบสาวๆทั้งสี่กันมากเลย แล้วทำไมพวกเราไม่มาดูวิธีการที่พวกเธอจัดการพลังของตัวเองกันหน่อยล่ะ ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยัง เยี่ยมเลย งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มีใครปิ้งไก่อยู่หรือเปล่านะโอ้ไม่นะ ทำไมนาฬิกาปลุกของฉันไฟไหม้แบบนั้นล่ะ ใครก็ได้ช่วยเรียกนักดับเพลิงที มันเป็นแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวฉันดับให้เอง ฉันสามารถควบคุมน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย สาวๆ ฉันว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแล้วล่ะ มันมีเถาวัลย์พวกนี้มาจากไหนก็ไม่รู้อะ แล้วก็มีดินอยู่ในผมของฉันด้วย นี่มันแปลกมากเลยเนาะ โรส แล้วของเธอมีอะไรหรอ ฉันยังตกใจอยู่เลยอะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเองนะ ว้าว เธอสามารถควบคุมลมได้ด้วยเหรอ นี่มันอย่างกับความฝันเลยอะ ดิน น้ำ ไฟ แล้วก็ลม งั้นพวกเราก็มีพลังพิเศษจากธาตุทั้งสี่นะสิ แต่บางครั้งสาวธาตุไฟผู้มีประสบการณ์อย่างเธอก็สามารถเกิดอุบัติเหตุที่ร้อนแรงแบบนี้ได้เหมือนกัน โอ้ นาฬิกาปลุกอีกแล้วเหรอ ทำไมมันไม่ดับสักทีนะ ตอนที่วิกกี้โกรธ เธอจะไม่สามารถควบคุมพลังของเธอได้น่ะ โอ้ไฟไหม้ ฉันว่าฉันทำเกินไปหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันไปนอนต่ออีกหน่อยดีกว่า แต่ดูเหมือนว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้จะไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะ โอ้ นี่มันไม่ใช่เช้าที่ดีของฉันเลยอะ บางครั้งสาวๆธาตุทั้งสี่แต่ละคน พวกเธอก็เจอปัญหาจากพลังของพวกเธอเหมือนกันแหละ อย่างเช่นแครอลไงล่ะ เธอต้องทนหนาวไปตลอดทั้งคืน เพราะว่าตอนที่เธอหลับ เธอไม่สามารถควบคุมพลังลมปราณของเธอได้ เธอก็เลยทำให้ผ้าห่มของเธอปลิวไปไกลเลย แต่สำหรับแอบบี้ ปัญหาของเธอหนักกว่าอีก เตียงของเธอขยับได้เพราะแผ่นดินไหว ถ้าพวกเธออยู่ด้วยกันแบบนี้ต้องเกิดหายนะแน่เลย ใครก็ได้ช่วยปลุกพวกเธอทีสิ ก่อนที่มันจะสายเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ แอบบี้ไปไหนแล้ววะ อุ๊บฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงกันเนี่ย ถึงแม้ว่าพลังพิเศษพวกนั้นจะสร้างปัญหามากมาย แต่เจ้าของของพวกมันนั้นคิดว่าพวกมันมีประโยชน์มากเลยล่ะ หวังว่าฉันจะไม่ได้พลาดฉากเด็ดอะไรไปนะ โอ้ นี่มันป๊อปคอร์นเหรอเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว หมดแล้วอะหืม บางทีคนอื่นอาจจะยังมีเหลืออยู่บ้างก็ได้นะ เยี่ยมไปเลยล่ะ พ่อหนุ่มคนนี้ยังมีป๊อปคอร์นอยู่เต็มเลย ฉันหวังว่าเขาคงไม่ห่วงฉันหรอกนะ ดูเหมือนมีอาจะใช้พลังพิเศษในการขโมยของกินของคนอื่นแล้วล่ะ เฮ้ย ป๊อปคอร์นหมดแล้วเหรอเนี่ย นี่ฉันกินเองหมดเลยเหรอ ต้องไปซื้อถังใหม่แล้วล่ะ หนังกำลังมันอยู่เลยอ่ะ นี่มันเจ๋งมากเลยเนาะ สวัสดีครับสุดสวย ผมขอหอมหน่อยสิครับ หวังว่านี่น่าจะช่วยได้นะ เออ ผมจะปลิวแล้วเนี่ย บ๊ายบาย งั้นตอนนี้เรามาดูความรักของพวกสาวๆกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับผมขอดูตั๋วหน่อยนะครับว้าวชุดเธอสวยมากเลยอะสวัสดีครับอะไรกันเนี่ย ไหนกล้าดียังไงฮะ ขอโทษทีนะครับผมไม่ได้ตั้งใจโดนนี่ไปเลย หวังว่านี่น่าจะสอนบทเรียนให้นายได้นะ bye bye จ้ะที่รักโอเคฉันขอทางหน่อยผมจะช่วยเขายังไงดีเนี่ยอย่าไปทำให้สาวๆแบบนี้โมโหเลยน่าจะดีกว่านะบางครั้งพลังพิเศษแบบนี้ก็มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันเหมือนกันนะเนี่ยทำไมพวกเรามีขยะเยอะขึ้นขนาดนี้นะพวกเราต้องรีไซเคิลกันหน่อยแล้วล่ะดูแล้วก็เรียนรู้ไว้ซะ ว้าวเจ๋งมากเลยไอเดียนี้เจ๋งมากเลยเนาะ แต่เธอไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่จะช่วยโลกได้น่ะดูนี่สิฉันสามารถเติมน้ำใส่ขวดได้ด้วยนะอีกแค่นิดเดียวเอง นี่ไงล่ะตอนนี้ก็ไม่ต้องทิ้งมันแล้ว ฉันก็มีวิธีการเจ๋งๆเหมือนกันแป๊บนะ นี่ไงตอนนี้ก็ไม่มีขยะเหลืออยู่แล้วมันกลายเป็นผงไปหมดเลยเรียบร้อย ดูสิมันเจ๋งมากเลยอะ พวกเธออยากดูวิธีของฉันบ้างไหมล่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คือทิ้งขยะให้ถูกที่แบบนี้นะ แล้วอย่าลืมแยกขยะกันด้วยล่ะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ว้าวเจ๋งไปเลยอะพวกเราไม่ควรจะประเมินเธอต่ำเกินไปนะนี่ลูซี่ดูสิเจษเขาแต่งตัวดีมากเลยเนาะ เขาเป็นหนุ่มที่หล่อที่สุดในโรงเรียนคนที่สาวๆทุกคนต้องการตัวรวมทั้งลูซี่และนิโคลด้วยใช่แล้วฉันต้องเติมแป้งหน่อยแล้วล่ะฉันต้องทำให้เขาสนใจฉันให้ได้ เออชิว เออลูซี่นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย โอ้นิโคลเป็นไรไหม น้ำมันก็ทำให้ต้นไม้โตนะสิตอนนี้ฉันควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ย โตเร็วมากเลยไม่ต้องแพนิคไปนะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกเนาะดูเหมือนสาวธาตุดินอย่างนิโคลจะกลายเป็นต้นไม้ไปแล้วล่ะโอ้มีแอปเปิลด้วยเหรอเนี่ยตามสบายเลยนะจ๊ะเจด ไว้เจอกันในห้องนะ วันนี้พวกเราจะเล่นเป็นตัวไหนดีนะ ใส่เครื่องประดับเพิ่มหน่อยดีกว่า คุณจำพีทแฟนหนุ่มของสาวธาตุน้ำได้ไหมเขาสำนึกผิดเขาก็เลยไปขอโทษเธอแล้วคาย่าก็ให้อภัยเขาแล้วล่ะโอ้ไม่นะมีแอ่งน้ำด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเสื้อสเวตเตอร์ไปลองก่อนดีกว่าเท้าคุณจะได้ไม่เปียกไงครับฉันสามารถจัดการแอ่งน้ำแบบนี้ได้ง่ายมากเลยเห็นไหมจ๊ะ ว้าว แล้วทำไมคราวที่แล้วคุณไม่ทำแบบนี้แต่แรกล่ะ คุณนี่เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะ แต่ความล้มเหลวก็เกิดขึ้นกับสาวๆอย่างพวกเธอบ่อยมาก แย่มากเลยอะเธอกระโดดได้แค่นี้เองเหรอโอ้โถเอ้ยคนต่อไปสาวธาตุลมอย่างอแมนดามั่นใจในความสามารถของตัวเองมากมันต้องทำให้เธอกระโดดได้ไกลมากแน่นอนฮะฉันต้องได้เอแน่ๆไม่มีใครทำเหมือนฉันได้หรอก นี่มันไม่ใช่การกระโดดแล้วมั้งเนี่ยนี่มันการบินแล้วล่ะ ใช้พลังแบบนี้ไม่แฟร์เลย หืมเธอก็ทำได้ดีอยู่นะตอนนี้ใครเจ๋งที่สุดละจ๊ะก็ฉันน่ะสิ โอ้ฉันว่าฉันมาผิดทางแล้วล่ะไม่เอาห้องอาจารย์ใหญ่นะ อุ๊ปส์อแมนดาดูเหมือนว่าเธอจะบินไปไกลเกินแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยอแมนดาลมที่ไหนพัดเธอมากันนะเอกสารของฉันพังหมดเลย โอ้คุณวอลเลสคะหนูขอโทษหนูแค่สอบวิชาพละอยู่อะนี่มันเป็นอุบัติเหตุนะคะงั้นเธอได้ A วิชาพละไปเลยก็แล้วกันแต่เธอคงจะได้ F กับพฤติกรรมแบบนี้แล้วล่ะ นีโม่นายโตเร็วมากเลยนี่เธออยากทำ snowball หน่อยไหมพวกเรามาแกล้งนิโคลกันดีกว่ามาเริ่มกันเลยด้วยพลังของสาวธาตุลมและสาวธาตุน้ำพวกเธอต้องทำ snowman ได้แน่นอนปาใส่นิโคลเลยเธอจะต้องใจเย็นๆหน่อยแล้วอ้าวพวกเธออยากเล่นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจัดให้ เธอจะปาดอกไม้มาเหรอเออเธอนี่แสบสุดๆเลยพวกเราแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองใช่ไหมอแมนด้าใช่ใช่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เล็งเธอเลยด้วย คราวหลังก็อย่ามาแกล้งฉันแล้วกัน ใช่ไหมจ๊ะซันนี่ใช่แล้วล่ะพวกเธอไม่ควรมาแกล้งพวกเราหรอก บางทีพลังพิเศษแบบนี้อาจช่วยสาวๆเรื่องการเรียนบ้างก็ได้นะใครจะมาทำโจทย์ข้อนี้ดีจ๊ะหนูขอได้ไหมคะหนูค่ะจัสมิน โอ้ไม่นะ จัสมินมาเลยจ้ะรอนนี่ข้อนี้ตอบว่าอะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจัสมินเธอทำอะไรของเธอเธอต้องทำโจทย์ข้อนี้ด้วยตัวเองนะห้าแล้วก็สิบแปดเข้าใจแล้วล่ะ ห้าร้อยแปด แปดแล้วก็ยี่สิบถ้าพวกเธอตัดสินใจจะช่วยเพื่อนแล้วก็ทีหลังก็ตอบให้มันถูกหน่อยสิจัสมินและมีอาพวกเธอได้ F กันไปเลยขนาดสาวๆธาตุทั้งสี่ยังมีปัญหากับการเรียนเลขเลยล่ะ เธอแกล้งฉันเหรอขอโทษทีนะจัสมินนี่มันเป็นความผิดของเอเลนเลย ฉันแค่อยากช่วยเท่านั้นเองอะ ฉันสอบได้ F อีกแล้วเหรอเนี่ยฉันก็ตั้งใจเรียนเต็มที่แล้วนะจักรวาลนี้ไม่ยุติธรรมเลยอะ เย้ฉันได้ A ด้วยล่ะทำไมคนอื่นเขาโชคดีส่วนฉันได้ F แบบนี้ล่ะเออที่รักฉันเสียใจกับเธอด้วยนะ งั้นพวกเรามากอดกันหน่อยดีกว่า เออ หลังของฉันมันร้อนมากเลยอะแล้วตอนนี้สาวธาตุลมไปไหนแล้วเนี่ย คุณต้องระวังหน่อยนะถ้าคุณจะเข้ามาใกล้สาวธาตุไฟอย่างวิกกี้น่ะดูเหมือนเธอจะร้อนแรงเกินไปหน่อยแล้วล่ะ อุ๊บ แหมฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ ฉันจะจามแล้วถอยหน่อยเฮ้อจิ้วโอ้ไม่นะฉันต้องใส่ชุดนี้ไปเดทด้วยนะสิ สาวธาตุดินอย่างนิโคลชอบแกล้งคนอื่นมากเลยแล้วเธอก็ชอบแกล้งเพื่อนๆของเธอในช่วงพักเบรกแบบนี้มากเลยล่ะ เอองั้นเหรอจ๊ะเธอไม่ควรทำแบบนั้นหรอกนะแหมมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าคราวนี้ใครจะหัวเราะดังกว่ากันเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองฉันว่าเธอน่าจะใส่หมวกกันน็อกหน่อยนะโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยอแมนด้าเธอทำรูแบบนี้บนกระดานได้ด้วยเหรอฉันขอโทษทีนะฉันจะไม่ทำอีกแล้วอะฉันว่าตอนนี้ฉันไปก่อนดีกว่า แบลแบลแบลไปเลยจ้าคราวหลังใครมาแกล้งฉันก็จะต้องเจอแบบนี้แหละ นี่มันน่าสนใจมากเลย พอดูเสร็จฉันก็มีไฟลุกแบบนี้เสมอเลย ฉันก็ว่าว่าทำไมในนี้มันร้อนจัง เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ เธอทำให้ทีวีกลายเป็นอควาเรียมไปแล้วล่ะ ฉันมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย ฉันกำลังเรียนว่ายน้ำอยู่เลย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเค ตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะ แหม ตอนนี้ห้องนี้จะต้องกลายเป็นป่าแน่นอน เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันชอบมากเลย อากาศมันบริสุทธิ์มากเลยเนาะ อืม perfect ไปเลยล่ะ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวพวกเราก็โดนเถาวัลย์พวกนี้ทับหมดหรอก ตอนนี้พวกเราคงไม่ต้องใช้รีโมทแล้วล่ะ เธอทำทีวีปลิวไปแล้วอ่ะ นี่มันแย่จัง คุณอยากจะมีพลังของธาตุทั้งสี่บ้างไหม ถ้าอยาก คุณอยากจะมีพลังอะไรหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง